ลงไปลงไปลงไปไอ้เถิงวิ่งเข้ามาก่อนเฮ้ยทีม
ไอ้กูตก
ผีชอบแกล้งด้วย
ใจเย็นใจเย็นเถิงใจเย็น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 เฮ้ยค่อยค่อยค่อยย่องลงค่อยย่องลงนะค่อยย่องลงจับจับมือกูจับมือกูจับมือกูเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ตอนนี้นะพาเถิงลงก่อนนะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยเฮ้ยลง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 
คลิปนี้ครับไลฟ์สดเมื่อวันที่ 15 มีนาครับ ของเจ๊แทนเพื่อนผีครับผม เขาไปที่ตึกอ่าตึกบุปผาราตรีเฮ้ย มันมีแต่ในหนังไม่ใช่หรือ ตึกบุปผาราตรีผมไม่รู้ว่าจะน่ากลัวแค่ไหน และประวัติเป็นยังไง ก่อนจะเล่าประวัติ ผมว่าเราไปดูกันก่อนดีกว่า หรือว่ามันต้องเล่าประวัติก่อน มันควรที่จะต้องเล่าประวัติก่อนใช่ไหมมันเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องแถว แล้วมันมีอยู่ห้องหนึ่ง ที่เขาว่ามีคนเสียชีวิตเหมือนคนเหมือน เขาเป็นคนขี้แกล้งอ่ะ คนที่เสียชีวิตเนี่ย เขาเป็นคนขี้แกล้ง หลังจากที่เขาตายไปแล้วเขาก็มาตามแกล้งห้องที่ยังไม่ได้ย้ายออกไปอ่ะ จนคนที่อยู่ในหอเนี้ยทยอยทยอยกันออกหมดนะครับ นี่คือประวัติ แต่ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงเสียชีวิต เราไปดูหอบุปผเอ่อตึกบุปผาราตรีกัน เจ๊แทนเพื่อนผีครับไป
แบรนด์เนมด้วยวะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ้าถ้าถ้ามาเสียบเงี้ย ไม่ใช่ผีเสียบแน่นอน
คนไง
ไอ้เถิง เฮ้ย
อะไรทุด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 ใครอะมันมีอะไรอะไรแดงๆผูก
ชื่ออะไรวะ เฮ้ย พี่ชาย
อุ้ยใครโยนอะไรมาแบบบนหัวกูอะ
นี่เนี่ยกูพยายามดูอยู่เนี่ย
เฮ้ยมีคนโยนอะไรลงมาไม่รู้เว้ยจังบนน่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหมอะ
ใครอ่ะ เฮ้ย
อย่าให้โมโห
เดี๋ยวเขาดู เดี๋ยวเขาดู เดี๋ยวเขาดู
ส่งเสียงบอกดีๆ พี่แทน
หืม
ลุง
เอาแล้ว
ใครเผา
เฮ้ย กูว่ามันแปลกๆแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เฮ้ย ไอ้ทอง
อะไร ไม่ดูคืออะไร
ไอ้ยี่ทั้งสองทั้งสองทั้งสองมึงเห็น มึงเห็น มึงเห็นตรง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 หน้าต่างป่ะ
อะ
นั่นน่ะ มันคือ มันคือหน้าต่างที่มองเห็น เห็นฟ้า เห็นน้องฟ้า เห็นป่ะ
อ๋ออ๋อนี่เหรอ
เออ จะเป็นเงาคนเดินไอ้เหี้ย
เสียงให้เดินวะ เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเห็นอะไร
เสียงเดินตามอ่ะ
กูเห็นมือ
มึงไหน
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ข้างบนเหรอ
อ่า
เฮ้ยเฮียมึงชั้นเดียวกูเลยเทิง
เดี๋ยวก่อนนะ
อู้เนี่ยคือเสียงมาจากชั้นบน ชั้นบนชัวร์
มีเสียงอีกแล้วครับ
ของเจ้าภาพเต็มเลย
ทักทายด้วยเสียงกอด
ไอ้เฮียโอ๊ยนั่นนี่ไง
เฮ้ย ใครอะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมันมีเงาอยู่ข้างบน ใครวะ
ใครอะ
แก๊งนี้ก็ทำสนุกครับ
แกหัวคนปะเอาหัวคนปะ
ล่าท้าผีสนุก
ใครอะพี่
เฮ้ยก้อนหินพร้อมตก
เฮ้ยไอ้เฮียถ้าเป็นถ้าเป็นคนที่มันมันมันไวมากเลยนะ
เฮ้ยมึงดูดิไอ้ต้นเนี้ยมันทำใครเอาอะไรไปผูกห้อยไว้แล้วน่ะ
ทุกคน ทุกคนแม่งเป็นก้อนหินด้วยเหมือนจะร่วงลงมาแล้วเห็นไหมนั่นน่ะเนี่ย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 ตรงปลานี้ผมอะพี่ชาย
อืม เขียนกระเบื้อง
นี่
เฮ้ย
ใครอะครับ
อุ้ย
ใครมีกระจก ใครมาติดวะ
ฮะ
ใครมาติดวะ
กระจกกระจกน่าจะมีอยู่แล้วป่ะกระจกน่าจะมีอยู่แล้ว อะไรอะอะไรอะ
ใครเล่นวอล
ใครเล่นวอร์ดเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เทิงไหนห้องไหนที่มันมีรูปอะ
นี่ไง
บันไดน่ากลัว
เห็นปะ
อุ้ยเชี่ย
แล้วของให้เห็นท่อนทางเนาะเล่นใครอะ
อะไร เห็นอะไร
ใครอะ
ตรงไหน
นี่เลยยืนอยู่ตรงนี้เลย
ตรงไหนไปไปเดินเดินเดินไปสิเดินสิ
แอน
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเหมือนขูดอะไรอะ
เร็ว
ระวังด้วยระวังด้วย
เสียงมันขูดอะไรไอ้เทิง มันขูดอะไรวะ
ใครอะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงจับกูเหรอ
กูจับ กูจับ กูจับ
เฮ้ย
เทิง
ใครอะ
เดี๋ยวผมขอ ขอดูรอบๆก่อน ขอดูรอบๆก่อน เทิงใจเย็น เทิงใจเย็น
กูเห็นยืนตั้งแต่เรายืนเงี้ยยืนทั้งมองเราอะ มือ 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 มือ
เทิง
ลบเข้ามาก่อน
ไปลงลงสิ ลงสิ
ลงยังไงมันปาอะไรลงแล้ว
แป๊บหนึ่งเพื่อนๆแป๊บหนึ่งขออนุญาตดูมือ
เดี๋ยวผมขอ
ไม่ทันเห็น
ขอดูรอบๆก่อน ขอดูรอบๆก่อน เทิงใจเย็นเทิงใจเย็น
ขอดูมืออีกรอบหนึ่งผมมองไม่เห็น
กูเห็นยืนตั้งแต่เรายืนเงี้ยยืนทั้งมองเราอะ มือ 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 มือ
เทิง
ลบเข้ามาก่อน
ไปลงลงสิ ลงสิ
ลงยังไงมันปาอะไรลงอะ
กรประตูหรือเปล่า
อะไรวะ
หรือ
เนี่ยมือ
มือวะ
เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเงาดูดิ เนี่ย
ใจเย็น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 เออรู้แล้วรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วใจเย็นสิ
ลงไม่ได้ลงหัวแตกดิ เออเดี๋ยวมึงดิ
ขยับมาขยับขยับขวาขยับขวาขยับขวา
ไปฟังดูดิ
ขยับขวาขยับขวา
ลองหัวนะ
ขยับขวา
มือใครอะ
เฮ้ยค่อยๆเดินไปเฮียค่อยๆเดินไป
เฮ้ยอะไรเฮ้ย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 น่ากลัว
เฮียเฮ้ย มึงอยู่ในห้องเหรอมึงอยู่ในห้องไหนอะฮะอีผี เฮ้ยเหี้ย
เอาขาขึ้นก่อนมัน
มันปากกลับมา
เอาขาขึ้นจากเก้าอี้ ไม่ไหว
แน่จริงนะมึงทำอะไรรับรู้ดิ
นี่ไง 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 รับรู้ไหมล่ะมึง
เดินระวังเดินไม่ดีตกเลยนะน่า
ไอ้เถิง เฮ้ยใจเย็นๆ
เธอเงาอีกแล้ว
เป็นอะไร
เทิงโดนตลอดเลยอะ
ไอ้เถิงเจออะไรวะ เฮ้ย เถิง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 
แล้วมากันสองคนด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ฮะ ไอ้เถิง เฮ้ยไอ้เหี้ยลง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 เฮ้ยทีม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 เข้ามาก่อนทีม เฮ้ยลงไป ลงไปลงไปลงไป ไอ้เถิง วิ่งเข้ามาก่อน เฮ้ยทีม
ไอ้กูตก
ผีชอบแกล้งด้วย
ใจเย็นใจเย็นเถิงใจเย็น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  เฮ้ยค่อยค่อยค่อยย่องลงค่อยย่องลงนะค่อยค่อยย่องลงจับจับมือกูจับมือกูจับมือกูเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ตอนนี้นะพาถึงลงก่อนนะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยเฮ้ยลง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 
กระเป๋ากูแทน
ฮะ
กระเป๋ากู
กระเป๋าเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ใครอืม
ไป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 
เนี่ย
เฮ้ยเอามาไอ้เถิงใจเย็นๆใจเย็นๆดิเหี้ย
ดูดิ
เหี้ยได้ยินไหมล่ะ ได้ยินไหมล่ะ
กูเห็นน่ะ
นี่ไงนี่ไง
เนี่ย
นี่ไง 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 มึงได้ยินไหมล่ะ ไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้เทิง
อืม
และห้องเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปเลยนะ
นี่ไง เห็นมือ
ห้องที่มีมืออะยังไม่ได้เข้าไปเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไอ้เธอเฮียลงมาก่อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตก
ลงมา ลงมามึงลงมาเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลุยต่อเร็ว
เอาอะตอมอะตอมเดินต่อเหรอ
ไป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 
โอ้ย
อุ้ย
เสียงอะไรวะ
ผีดวงวิญญาณ หรือใครก็ตามแต่ได้ออกมาปรากฏกาย
ระวังเป็นคนมีอาวุธมีอะไรด้วยนะ ค่อยๆเดินค่อยๆดูนะ
โอเค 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 จงออกมาปรากฏกายข้าพเจ้าทั้งสองได้เห็นนะเถอะ
มึงออกมา
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ใครแสลบออกมา
ส่องไปเล็กไป ส่องไปเล็กไป
ใครแสลบออกมา
โอ้ย ข้างบน
เฮ้ย
นี่เลยคิดแล้วขวดน้ำใหม่
ใช่โผล่หัวออกมาเลยจ้าดวงวิญญาณ ผีผู้ที่เสียชีวิตวิญญาณผีไร้ร่อนทั้งหลาย
ๆเฮ้ย พี่ดองเสีย
เสียงมันมาเนี่ย เสียงมันมาเนี่ย
ระวังด้วยเว้ยที่นี่เล่นหนักนะพี่เติงออกมาเนี่ยอาการไม่ค่อยดีเลยนะ ระวังด้วยนะข้างในอะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหอ๋อเมื่อก่อนเคยมีราวกั้นเหรอ
พี่ทอม
เฮ้ย เหมือนมีหินมันหล่นลงมาว่ะ
นี่ไง มา มึงปาใส่หัวกูนี่มา
ชั้นสามกูไม่ขึ้นไปหรอก
มาปาใส่หัวกูมา
มึงก็เห็นอยู่เมื่อกี้ไงโจ๊ก
เอ้ย
มึงวออะไรมาเนี่ยไอ้โก้
โกะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ส่วนใหญ่เป็นเสียง
ข้างบน
ตรวจวออยู่ตอนเนี้ย
เสียงข้างบน
ส่วนใหญ่เป็นเสียงนะครับที่ที่ที่เกิด
เสียงข้างบน
ใครทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้
เดินดีแล้วมั้งเดินดีแล้วมั้งมัวทำอะไรก็ได้นะ ให้กูสองคนได้
โอ้ยไอ้ได้ยินวะ
ได้รับรู้
ใครอ่ะ เฮ้ยเหม็นกาวอ่ะ
ได้กิน
เฮ้ยเหม็นกาวอ่ะ เหม็นกาวอ่ะ เหม็นกาว เฮ้ย
เฮ้ย เสียงข้างบน เสียงข้างบน
คนนะระวังด้วยนะ ค่อยๆค่อยๆเดินไปนะ ดูซ้ายดูขวาดี
เฮ้ย
อันอันตรายมากเลย
มึงออกมา
งออกมาเลย
มึงโผล่มา
ถ้ามึงอยู่ที่นี่มึงออกมาเลย
มึงเฮี้ยนใช่ไหมมึงชอบ
อะไรอ่ะ
ฮะ
ใครเรียกอ่ะ
มึงมา ไม่ต้องเดินไปดวงวิญญาณ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย พี่ต้อม
ใครอ่ะ
ห้องน้ำ
ตัวใครวะ เฮ้ย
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 ดีป่ะ
หลอดไฟระเบิดว่ะ
ขับปุ้งเลย
ๆเฮ้ยมันระเบิดได้ไงมันระเบิดได้ไง มีคนไปโดนไปเหยียบอะไรมาหรือเปล่าระวังนะ
ไม่มีพี่โก้เสียงระเบิดอยู่บนหัวแล้วปุ้งเลย
มีใครอยู่
เหลืออีกหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เหลืออีกหนึ่งคลิปครับ พี่จตุพร
อีผี
บ้า
อีผีผู้หญิง
เออ
ที่มึงชอบไปแกล้งเขาหรือไม่เป็นผู้ชาย
เออ เออ
มึงมาทำอะไรก็ได้สองคน
คนนะบอกให้ระวังชั้นสามไว้ระวังชั้นสามไว้
ได้เห็น
ไม่รู้ชั้นสามมีคนมีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่านะ
ได้รับรู้
ทราบทราบทราบแต่เมื่อกี้มีอะไรไม่รู้แฉลบออกมาจากห้องน้ำข้างบนน่ะพี่โก้ชั้นสาม
ไปดู
จะไปดูที่อะไรล่ะโอ้ย
ไปดู
อุ้ยเสียงโอ้โหเสียงดาววอดังมากเลย
ห้าพันห้า
ดวงวิญญาณสัมภเวสีผีเร่ร่อนทั้งหลายผีใต้หงใต้หัก
ห้าพันห้าแชร์ไป
test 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 พี่โก้ห้องน้ำชั้นสามไม่รู้อะไรยื่นออกมา
เฮ้ยสองร้อยแล้ว
แล้วก็ก่อนมือจะยื่นอ่ะ มันมีเสียงหลอดไฟระเบิดเองอ่ะ เหมือนรอบที่แล้วที่พี่โก้โดนอ่ะ
เห็นมือ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย นี่นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยต้อง
โอ้โห
ใครอ่ะ
เสียงหนักเลยอะ
นี่ไง
อีบ้า
เอ้
ว้า
ยเสียงนะ
ยใครอะใครอยู่ข้างบน
ส่วนใหญ่เป็นเสียงนะครับเพื่อน
มา ให้เห็นปรากฏกาย หรือทำอะไรก็ได้พวกผมสองคน ให้ได้รู้ ให้ได้สัมผัส
เป๋า เป๋าไอ้เธอมาอยู่นี่ได้ไงอะ
ฮะ
ใช่ปะวะ
เชี่ย
เฮียถอยเลยถอยถอยถอย
ระวัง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 
ถอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าไอ้เธอแม่งมาอยู่บันไดทางขึ้นชั้นสามอะ ตอนแรกมันอยู่ข้างล่างมันขึ้นมาได้ไงไม่รู้อะ
หรือว่ามันออกมาแล้ว
เมื่อกี้ไม่เห็นนะ
มันมาสื่อ ไม่เห็น
โอ้ย
ไม่รู้
หรือว่าไอ้เงาเมื่อกี้วะ
ใครเห็นอะไรบอกด้วยนะทุกคน บางที การเห็นไม่เหมือนกันนะ เซนส์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
ดูแล้วนะดี
ใครเห็นอะไรบอกด้วย
ฮะอะไรอะ
ได้ยิน
ร้องอะไรอะ
ได้ยินไหมเฮ้ย อันนี้น่าจะฟอร์แท้นี่ฟอร์แท้มันก็
เฮ้ย
อุ้ย
นี่ไม่แทรกแล้วไอ้ไอ้
มาทำไม กูมาหามึงแหละ
ใช่ กูมาตามล่ามึงไง มึงออกมาเลยนะ
ผีพูดเหรอมาทำไม
เสียง
มีเสียงว่ะ มีเสียง มีเสียงผู้ชายอะเอ้ย ไอ้แทนชั้นสามชั้นสามชั้นสามห้องไปปลายเลย
นี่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  ผมว่าเดินเดินไปปลายห้องนี้ก่อน แล้วไปส่องหน้าประตู
เออมึงลองเดินเลาะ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 ข้ามไปก่อนยื้อของในห้องก่อนว่ามันมีหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเราต้องเดินขึ้นไปสำรวจอยู่ดีอะเราขึ้นไปดูอยู่ดี เดินเดินเดินเลาะเดินเลาะข้ามไปก่อนเดินเลาะข้ามไปก่อนดูดี
เฮ้ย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 
เฮ้ ยอุ้ยอุ้ยเสียงเว้ยเสียง
ไอ้แทนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยมันเอามือยื่นออกมาเมื่อกี้อะ
เราไม่เห็น
ไม่โดด ไม่โดดครับ ไม่โดด อย่าอย่ามาบอกผม ผมไม่โดด ไม่ต้องมาบอกให้ผมโดด
อะไร
ไม่ต้องบอก
เป็นไรไอ้
ผมไม่โดด
มันเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้
อะไร
ไม่โดดกูไม่โดด
ไอ้ไอ้มันคุยกับใครไม่รู้อะมันบอกผมไม่โดด
แฝงแล้วโดนแฝงแล้ว
ผมไม่โดด ผมไม่ลงไปอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยวู้ว้าว
กูไม่โดด กูไม่โดด
ไอ้ไอ้เป็นอะไร
กูไม่โดด
อุ้ย
ไอ้
อย่าโดดลงไปเด
เป็นไร้
อ
สติหน่อยดิเฮียจะตก
ไม่โดน
ไม่โดดอะไร อยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย ไม่โดน
มานี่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 
เป็นไรอ่ะไอ้เป็นไร
เออกูไม่โดน
มันบอกกูไม่โดด มันไม่เดินเลยอ่ะ มันจับขอบหน้าต่างแน่นเลย
ไป
มันบอกไม่โดดไม่โดดอะไร มันไม่รู้ มันคุยกับใครไม่รู้เนี่ย ไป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 จับพี่ไปมุดไปมุมมุดไปมุมมุดพี่ใจเลยพี่ใจ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทีมงานอยู่ข้างนอกนู่นใจเย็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 น
เที่ยวออกก่อนออกก่อนที่
เงาในห้องเมื่อกี้
ไปพวกเราขอตัวลาก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
เอาล่วงนะ
เฮ้ยอันนี้จะเป็นในลักษในลักษณะของเสียงครับ เห็นเปล่าเห็นเปล่ามีหลายแนว มีหลายแนวเห็นไหม มีทั้งเห็นชัดๆ แล้วก็มีรูปแบบของเสียงด้วย เป็นไงล่ะครับ ช่องผมโหแต่เทิงนี่คือโดนแฝงตลอด สนุกครับผม สนุกแต่มารอบนี้น่าจะเป็น แต่ผมว่ามีบางคนเห็น เนี่ยอย่างอย่างคุณคุณรถเมย์เนี่ยครับ เห็นเงาในห้อง เห็นเงาในห้องเมื่อกี้ตรงข้ามบันไดเห็นปะแต่ละคนจะผมว่าเห็นจะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีคนเห็นอีกปะผมมันไม่เห็นครับ ผมบอกแล้วเซนส์แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางคนอาจจะเซนส์แรงก็อาจจะเห็นเป็นเงาเลยก็ได้ แต่ส่วนผมไม่เห็นครับ คลิปนี้ผมให้ไปห้ากะโหลกกับเสียงแล้วก็กับการท้าทายที่ค่อนข้างอันตรายของแก๊งเจ๊แทนเพื่อนผีครับ